ผ่านไปอีกวันกับความน่าเบื่อที่พบผ่านกับไฟที่กำลังเผาในมวลบุหรี่ตอนที่กระทบปากควันค่อยๆออกเป็นความเครียดที่พบจากความคิดที่ไม่ตระหนักว่าอยากมีชีวิตให้พ้นวางอยากหลับไปไม่อยากตื่นอยากนอนลงพิงกับกระไดฉันแบกความหวังมาจากศึกไม่รู้ไปอินกับอะไรลูกปืนคือความคิดที่ถูกยิงจากสไนฉันให้อากาศเป็นยาพิษและฉันจะชินมันอย่างไรรู้สึกชีวิตมันขมว่ายาที่กินตอนละอ่อนรู้สึกว่าไฟไม่มีฉันเรื่องอะไรก็พอตลอดรู้สึกไม่มีสีสันไม่มีจิ๊กซอว์ให้ลองประกอบรู้สึกอยากเอาศีรษะไปหมอบเอามือไปหอบที่คอกระบอกปืนความคิดต่อคืนคือเลือกเป็นไปไม่ได้ เหมือนเอาแม่เหล็กมาก่อฟืนไม่มีใครอยากให้อยู่ไม่มีใครเขาเคยบอกมึงชีวิตกูแม่งไม่มีราคาไม่ต่างอะไรจากขนมห่อหนึ่งที่มีค่าแค่บางเวลาพอหมดห่อมันยืนอยู่กลางสะพานพร้อมร่างกายที่ถลำตัดเรื่องความกลัวเรื่องนรกกับสวรรค์เสกเชือกให้ถูกผูกไว้บนเพดานกับผนังแล้วรอเวลาให้ท้องนภามีแสงทอค่อยๆเหยียบขึ้นเก้าอี้จากนั้นค่อยๆแขวนคอแต่เก้าอี้ทิ้งเพื่อตัดจากโลกที่แสนปลอม และค่อยๆหลับตาเมื่อรู้ว่าร่างกายนั้นแข็งพอ ขอโทษ ฉันขอโทษจริงๆนะวันนี้ฉันได้สิ่งที่ตัวเองต้องการละ มันก็ดีนะที่ไม่ต้องพบกับใคร ฉันเหลือไว้แค่เพียงความทรงจำกับร่างกายที่ดับไปนี่แหละคือสิ่งที่สะใจ